เอาใหม่แบบห้าชีวิตนะครับ เอาใหม่แบบห้าชีวิต กดเราแจ้งแล้วห้าชีวิต เราก็ควรจะทำใหม่ห้าชีวิต อ่าดูศึกซ้ำอีกรอบนึง <laughs> อีกแล้ววะเนี่ย เออห้าชีวิตต้องห้าชีวิตจริงๆ เออต้องแฟร์พี่จะไม่รีบกด เออรอบนี้พี่จะไม่รีบกด จะค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป เราจะไม่รีบ เราจะไม่รีบ ห้าชีวิตนะ เราจะไม่รีบ โอเค ปรับห้าโอเค รีบปุ๊บกูพลาดเลย ค่อยๆไม่รู้พี่จะรีบไปไหน <laughs> งงใจตัวเองเหมือนกัน โอเค เพลงอ่ะเป็นรับด้อม แล้วก็เวลา แล้วก็ชีวิต โอเค ตามนี้
みんなのために負けられないんだ。
เดี๋ยวต้องไปปิดไอตัวแจ้งเตือนแคปภาพไม่ได้แล้วฮะ เนี่ยพอพอตั้งเป็นเพลงแรนดอมปุ๊บแม่งไม่เอาเพลงลิขสิทธิ์มาใส่เลย ด่านโคตรกว้าง <laughs> ตบมุมอีกแล้ว เมเทออที่เปิดมาต้องตบคนเข้ามุมก่อน อืม รันเวย์มีฮะ map มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเล่นอ่ะนะ เออ map ด่านนี้มันกว้างเว้ย แล้วก็แบ่งออกเป็นสองพื้นที่ด้วย สูงกับต่ำ ทีมใครก็ไม่รู้คิบะกู เอาซ้ำรอบสอง ไอ้บ้านี่เป็นมาล้านนี่หว่าคิบะกู <laughs> เออโคตรล้านอ่ะ อืม แบบเห็นคนอื่นตีอยู่กูตบทีเผลอเลย อืม เอาละไอไอเมเทออตายก่อนเพื่อนอีกแล้วอ่ะ ประวัติศาสตร์ซ้ำสองอ่ะเมเทออตายก่อนเพื่อน อืม เรียวคิตายมาเป็นคนที่สองเอ้ย บิวสิบิวบิวกับเรียวคิตายพร้อมกันเมื่อกี้ ไอ้ยะไอ้ยะตบตีปุ๊บเอ้ยสามตัวสามตัวซ้อนไอ้ยะงือ <laughs> โอ้โหคิวากูรอเออ อย่าเว้ยถึงแม้ว่าจะย้อนกลับมากูก็ยังเป็นชนะอยู่ดีอย่างเงี้ยป่ะ เอาแล้วคนอยู่ต่อหน้าคือบิวเลย <laughs> บิวกูเปลี่ยนร่างแก้อ่ะโดนอยู่ดี <laughs> เออ คิดว่ากูถ้าไม่ตายกูโฮมมิ่งเว้ยมีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ย แหมแหมบิวกูโดน nerf ภาคนี้กูเป็นพระเอกจริงปะเนี่ยเออโดนอีกแล้ว <laughs> กูเป็นพระเอกภาคนี้จริงเปล่าวะไม่ทำไมกูโดน nerf ไม่มีร่างอยู่คนเดียว <laughs> โคตรสวย อืม เอาละเรียวคิดเด่นๆเลยโดด ทีบไม่โดนใครเลย มันจบแล้วข้าอยู่สูงกว่า เมเทออแตกอีกแล้วอ่ะ ปึ้ม เต็มเต็มมอเตอร์ไซค์ ไอ้กาดเรียบริวคีโอ้โหมังกรมันโคตรดีอ่ะตัวมันใหญ่ไงมันกาดทีมันเต็มแบบอ่ะ อะไรไอ้สองคนนั้นไปตบกันอีกแล้ว ไอ้สองตัวบิวกับเมเทออไม่มีใครสนใจเลยไงวะเนี่ย นี่คือ Rider Survival เรียบร้อยเออ คนที่เหลือชีวิตเยอะสุดก็ คิบะกับริวเคียเหลือเยอะสุดอีกแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเออ ถึงจะห้าชีวิตเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนด่านมันก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม เอ้บิวไม่มีปัญหาครับเพลงมันเปิดไม่กี่วินาทีไม่น่าโดนลิขสิทธิ์ครับ มันเป็นแค่เพลงตอนใช้ท่าอยู่ไม่ถึงสิบวินาทีเลยไม่มีปัญหาหรอก เมเทออเหลือชีวิตเดียวแล้ว <laughs> กูจะแตกอีกแล้ว เออ เอาแล้วโว้ยเมเทออให้กูบ้างเถอะกูไม่อยากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เออใส่ขี้บาดเต็มๆเลย <laughs> โอเคเฮ้ยรอบนี้คนที่เหลือเลือดเยอะสุดคือริวคิ เออริวคิเหลือเลือดเยอะสุดเลยตอนเนี้ย ลองลงมาคิบะกับบิว เมเทออกูแตกก่อนอีกแล้ว <laughs> กูโดนทุกรอบเออ บอกถ้ามึงไม่ใช่บุรพาไร้พ่ายมึงอย่ามาซ่าแถวนี้หรือเปล่าวะ แหมแหม อ้าวบิวตบแล้วเอาแล้วโว้ย บิวตบไปที่ออยู่เออติดมุมเรียบร้อย เอาแล้วมันเล็งเมเทออด้วยเล็งข้างหลังเมเทออเสียบหลังเมเทออนั่นไงโดนเต็มเต็มโดนตัวอื่นว่ะไม่โดนเมเทออ เอ้ยโดนกาดสามอยู่ดีเมเทออแตกโดนบิวสว่านใส่ข้างหลังเว้ย <laughs> สว่านที่ทะลุไปถึงสวรรค์ เออ เอาละเหลือสามคนเหมือนเดิมเป๊ะๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง เออ เฮ้ยทุกคนเหลือชีวิตเท่ากันแล้วเว้ยเลือดใกล้เคียงกันมากเลย เฮ้ยมันมีลุ้นว่ะรอบนี้มีลุ้น มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ เอาละไอ้นี่เปิดสวายก่อนละ <laughs> แมตช์นี้เราไม่มีสิทธิ์ชนะเลย โอ้โหคิบะโดนเต็มเต็มเฮ้ยรอบนี้คิบะจะแพ้เลยเนี่ย เออ อืม โอ้ยริวคีเลือดเยอะสุดเลย เฮ้ยริวคีเอาจริงดิชนะเนี่ย เฮ้ยริวคีชนะจริงอะไอ้โดนติดมุมแล้วว่ะเอาคิบะไม่ซ้ำเว้ย เฮ้ยคิบะเหลือหกสามหกสาม หกสาม เหลือสี่แล้วคิบะแตกคิบะแพ้ว่ะรอบนี้โอ้โหฉิวเฉียดมาก rematch ปุ๊บนี่คิบะชนะเลย เฮ้ยแต่บิวถ้าไม่ตายยังเต็มอยู่นะบิวยังมีถ้าไม่ตายอยู่นะเอาละโว้ยพูดปุ๊บใช้เลย โอ้ยเน้นๆไม่มีทางหลบได้หรอกโดนอย่างเงี้ย โป๊กเต็มเต็ม เอาละสามสิบเก้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตบเรียบร้อยริวคีชนะไอ้ยะ โอ้โหบิวกูล่วง <laughs> กูโดน nerf มาใช่ไม่ได้ภาคนี้เออ โอ้ rematch รอบนี้วิ่ง ริวคีชนะเว้ย <laughs> เออ โอ้โห ผู้ชนะคือริวคีเลยนะครับผมในแมตช์นี้ไอ้ยะชนะได้ด้วยการ rematch ของกูสินะเนี่ย rematch <laughs> แบบห้าชีวิตกูชนะเลย แหมแหมแหม ลาดเก่งด้วยแหละมังกรมันกาดแบบแมตช์มันให้ด้วยไงรอบนี้ด่านมันให้มากเลยด่านมันเหมาะกับมังกรกาดอ่ะ <laughs> เออโอเคศึกแรกชนะไป ไอ้คิบะบิวเมเทออเตรียมไปแก้มือในรอบแก้มือนะครับผมอาจจะมี step เดิมอยู่คือกลุ่มที่แพ้ต้องไปอยู่ในรอบแก้มือนะครับผมอ่าตามเดิมตามเดิมอืม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。